สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่พนพนนอนอน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพงเตนานามนคนเก็บเหรียญน,นะครับวันนี้จะขอพาพี่พี่เพื่อนเพื่นพนนอนน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านว่าจะเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไงติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายยากหรือไม่และที่สำคัญกับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสําหรับดีเอ็นซีแล้วผมบอกเลยหรือว่านักสะสมมือสมัครเล่นที่เพิ่งจะเริ่มเก็บ หรือว่านักสะสมมือสวร์เลรียที่ห้าปีก่อนนั้นไม่มีแน่นอนครับสําหรับเหรียญดูอินซีครับผมรับรองได้เลยว่ามีมีครับไม่แต่ผมเข้ามาในวงการเป็นสิบปีแล้วเมื่อก่อนผมไม่ได้อาชีพย์อะไรเลยนะครับผมแค่สะสมมาเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้คิดนึกไม่ฝันเลยว่าจะมีระบาดราคาขึ้นมาจริงๆผมก็เลยลองไปถามดูที่กองข่าวป้ามีไหมเมื่อสักหกปีหรกิจปีก่อนเขาบอกว่าหมดไปตั้งนานแล้วเขาว่าอย่างี้ครับท่านพูดไม่ออกเลยครับท่าน ราะว่าเหรียญยืนสีนั้นถูกนักสะสมมือได้ดับมืออาชีพเอาไปหมดแล้วครับท่านที่เหลือก็อมาใช้ในบุงเวียนหมดนั่นแหละครับท่านเราไม่รู้ครับว่าเหรียญน,นี้จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ละครับสําหรับจดซื้อขายนะผมจะจี้อยู่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านตอนนี้มาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเงินเรดบลองสีตัวติดนะครับิวเปอร์นิกเกิอยู่ด้านนอก ด้านในก็สีทองล้ลวนๆนะครับเนี่ยด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยอืมเราเห็นดําปีไปหมดเลยครับท่านต่งระดสีทองครับคือเหรียญไม่ได้ทําการล้างทำความสะอาดอะไรเลยๆครับอีกสักวันสองวันผมจะบอกวิธีการล้างเหรียญน,นะครับท่านว่าล้างกันแบบไหนถึงจะได้สวยงามสีวิ้งขนาดนั้นครับแล้วคงจะเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ผู้วิพลอรุณเจริญเดชเห็นชัดเจนนะครับท่านลูใกล้ไปเลยครับผู้วิพลอรุณเจริญเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับตานี่ครับบรลมรูพองท่านดูสิครับไล่จากด้านล่างลงมาเลยครับเนี่ยครับสวยงามขนาดนะครับนี่ครับแล้วก็เบื้องหน้าพองทันแล้วก็ผสยบลงทันแล้วก็ไล่มาด้านหลังนี่ครับก็สวยงามขนาดนะครับสวยงามกินครับคมชัดเจาะมากครับสําหรับเหรียญนี้ครับตาอ้โหสุดยอดจริงครับ่าส่วนจุดซื้อขายครับนี่ครับจุดแรกครับมาดูด้านหน้าเลยครับนี่เห็นไหมรอยแตกเล่านี่เป็นเหรียญสามขอไปเลยครับเนี่ยนี่ครับ ดูด้านนี่ครับเบื้องหน้าพงท่านนี่ครับเห็นเต็มเลยครับดูใกล้ๆไปเลยครับมันสามขอบจริงไหมนี่ครับสามขอบแน่นอนครับท่านเบื้องหน้าพงท่านนะครับนเห็นไหมนี่ครับขอบที่สามอยู่ตรงกลางนี่ครับขอบแรกสีเงินขอบที่สองตรงกลางแล้วขอบที่สามก็สีทองด้านในครับนี่ครับเลี้ยนสามขอบครับหรือว่าเป็นเลียนเส้แตกนี่แหละครับพูดกันตามตรงเลยคืออย่างนี้แหละครับท่านเลี้ยนนี้เขาถ้ามีแบบนี้นะครับท่านเห็นชัดเจนแบบนี้แล้วก็รับรองเลยได้ชิวๆเลยครับท่าน สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบาทเหรนครับท่านสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบาทเหรนครับท่านราคาเต็มเต็มเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับท่านโอกาสรวยมีเยอะนะครับถ้าท่านมีเยอะรวยเละเยอะเลยนะครับนแบบนี้ครับหายากมากครับท่านอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับรู้สึกว่าจำนวนผิดสังเกตครับเนี่ยนะครับนี่ครับที่ไปประกาศบนจี้อยู่นี้ครับเห็นไหมสังเกตดูให้ดีครับดูใกล้ไปเลยครับดูใกล้กับไม่ชัดซะกล้องผมเป็นเรยังไม่รู้นี่ครับตรงนี้แล้วครับอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับจุดนี้เส้นหนึ่งแล้วจุดที่สองคือตรงนี้ครับท่านเรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งขอบเฟืองเหลียญนี้นะครับโอเคนะครับเรามาดูครับเนี่ยด้านหลังครับว่าเป็นปีอต่อเลยนะครับเนี่ยประเทศไทยอักษรบิวสามตัวจิกกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรดิวนี่ทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆกันดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสําหรับอักษรบิวนี้นะครับ พศ2537สองันห้าร้อยสามสิบเจ็ดกถานปกติแล้วปีสองห้าสามเจ็ดนี้จะไม่มีเหรียญสองขอบสามขอบอะไรลยครกบท่านไม่มีเหรียญที่เป็นเส้นแตกเลยนะครับตาแต่ทำไมเหรียญเหรียญนี้มีเฉยเลยครับตานีวิวครับใกล้เป็นสามขอบนี่ครับปกติจะไม่มีเลยครับปีสองหสามเจ็ดนี้ลองดูมาเป็นพันพันเหรียญนะครับตาไม่มีเลยครับตาส่วนตรงกลางนี้คือวัตถุลาดลาลาลามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและล่างสุดคือ สิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลาบบกนะครับดูดีกวาครับถัดเกี่นเลยครับสิบบาทไทยสิบบาทอัลาบบกครับแต่ตัวนักซื้อแม่นเจ้าพญาเนี่ก็ไม่มีเหลือสักลำเลยครับท่านแสดงว่าเหรียญมีสมบูรณ์แบบพอตุกงวนะครับท่านเรามาดูครับว่าปีพศสองพันห้าร้อยสมสิเจ็ดเนี่ยจำนวนการปิดอยู่ที่เท่าไหร่งี้ของกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่บหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่โอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน หนึ่ง <ett> ร <exemplo> <in> ้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญเลยนะครับท่านโอ้โหเยอะมากครับร้อยห้าสิบล้านเสร็จเสจคันในระดับยูนซีนะครับยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่านหนึ่งร้อยบาทเหรียญนะครับก็สูงโอกาสนะครับท่านหนึ่งร้อยบาทเนี่ยในระดับยูอนซีคือเหรียญยังไม่ได้ผ่านกระแสอะไรเลยนะครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านกระแสหรอครับตกดูที่ 20ถึง25บาทเท่านั้นเองนะครับ